เนี่ยสังเกตต้นมันดิ มันค่อนข้างสูงมากเลย อันนี้อันนี้คือตั้งปิดนะเห็นตัวเห็นมันเขียนว่าออฟเห็นไหมแต่ถ้าไอตัวเนี้ย เราก็ตั้งเปิดเป็นอาชีพเสริมครับ แต่ดูแล้ว ทำไปทำมา จะกลายเป็นอาชีพหลักแล้วหรือไงก็ไม่รู้ อ่า แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็ดูดของมันเอง ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับ ช่องช่างลภ by ฟีต้าเเอร์ นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง อ่า เกี่ยวกับ การใส่ปุ๋ยนะครับมะละกอ สำหรับคนที่ ไม่มีเวลา ที่จะไปใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ วิธีการ ใส่วิธีการหยด แล้วก็ข้อดีข้อเสียต่างๆเกี่ยวกับการ หยดปุ๋ย ไปกับระบบสายน้ำหยด มันก็มีทั้ง ข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยลองมาหมดทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับการหยดปุ๋ย ไปกับระบบน้ำเนี่ย วันนี้ได้จะมาพูดมาบอกนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องพูดถึงเรื่อง ยี่ห้อปุ๋ยนิดนึงนะครับ ว่าเราควรที่จะเลือกยี่ห้อปุ๋ยอะไร สำหรับตัวผมเนี่ยก็ลองมาหลายยี่ห้ออยู่นะ แต่ก็ มาจบด้วยยี่ห้อเนี้ย ตอนนี้ในท้องตลาดนี่คือราคาไม่แรงด้วยนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ย แล้วมันมันดีมากเลยอะ ยี่ห้อปุ๋ยปริมาณ ในการใส่ นะครับ ในการหยดแต่ละครั้งเนี่ย สำหรับตัวผมเอง ลูกหนึ่งเนี่ยผมจะหยด ผมจะแบ่งเป็น สี่ครั้งอะ ก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ลูกมันห้าสิบโลใช่ไหม ยี่สิบ อืม ไม่ถึงดิสิบกิโลเอออะไรประมาณนั้นก็คือแบ่งเป็นสี่สี่ส่วนอะ แล้วก็ พอแบ่งแล้วเนี่ย เราจะต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันไม่ละลายเนี่ยนี่ ผมจะแช่ไว้คืนนึง เราจะต้องแช่น้ำไว้ อย่างต่ำอ่ะหนึ่งคืนอ่ะแล้วมันจะละละลายง่ายขึ้นนะครับพอเวลาเราผสมเนี่ย อ่าสมัยก่อนเนี่ย ผมจะหยดไปเลย ผมจะหยด คือว่า พอเอาปุ๋ยใส่ ใส่ถังเนี่ยไปหยดปุ๊บเนี่ยนะ ก็หยดเลย ทีนี้มันละลายไม่หมดอ่ะ พอมันละลายไม่หมดมันก็จะเป็นตะกอน อ่า ติดแล้วก็ทำให้ สายน้ำหยดเราเนี่ย ตัน
นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ ที่ผมจะหยดมัน นี่ มันเป็นเครื่องแบบนี้เลยนะ เห็นไหม อันนี้ลองมาหลายรูปแบบเลยนะ มาจบสุดที่ตัวนี้ ไอตัวนี้คือเครื่อง ไอตัวนี้ถังใส่ปุ๋ย แล้วก็ไอตัวนี้สายเพื่อที่จะเอาไปเข้า กับ อ่าตัวท่อหน้าซ่องอะที่เราหยดไปกับเสมอ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาผสมปุ๋ยก่อน ละลายปุ๋ยใส่ถัง อ่าที่ผมบอกว่าผมลองมาหลายรูปแบบแล้วก็คืออันนี้ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ นี่ อันนี้สั่งจาก Lazada มา ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันมันก็ได้อยู่นะมันเป็น เหมือน เครื่องฉีดยา ตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมันมันช้า มันช้ามากเลย มันช้ามากเลย ตอนนี้เวลาที่เราหยดปุ๋ยเนี่ย เราใส่ฮอร์โมนได้ไหม ถ้าใครอยากจะใส่นะ อะไรที่มันเกี่ยวกับระบบรากพืชฮิวมิกอะไรเงี้ยก็ใส่ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นพืชตระกูลแบบเชื้อราทางดินอย่างเงี้ย ก็ผสมได้แต่ผมจะบอกข้อเสียมันอย่างหนึ่งเลยนะ ไอตัวฮอร์โมนพวกเนี้ย
อ่าไอตัวฮอร์โมนพวกเนี้ยพอเวลาเรา หยดแล้วเนี่ย ฮอร์โมนบางตัวน้ำมันจะ ข้นๆอ่ะ พอมันข้นๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปทำให้ตัน สายน้ำหยดเนี่ยตัน ผมก็แก้ปัญหาอะไรอย่างเลยอ่ะไอเกี่ยวกับระบบตันเนี่ย ผมก็จะมาเพิ่ม ตัวกรองตัวเนี้ยขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก อ่าเนี่ยเนี่ย ดูดิ สังเกตดูให้ดีมันมีขี้ขยะเห็นไหม ตัวกรองเนี่ย มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ มันต้องใส่ด้วยอ่ะ มันถึงจะดี อ่ามันจะต้องใส่ตัวกรองเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ปุ๋ยเนี่ยจะต้องเอาแต่น้ำอย่างเดียวเลยอ่ะต้อง ละลายให้ดีเลยอ่ะแช่ไว้หนึ่งคืนหรือสองคืนก็แล้วแต่เรานะ แล้วก็ปริมาณเนื้อปุ๋ยเนี่ยไม่ต้องให้มันมากเกิน นี่อุปกรณ์อีกอย่าง ที่จะต้องใช้กรองโอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยจะได้ไปหยดให้ดู ตอนนี้ผมก็พามา ที่แปลงเลยนะครับ จากที่ ผสมปุ๋ยไปแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาหยดให้ดูกันนี่นี่นี่ ปุ๋ยที่ผสมไว้ เดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อนนะ เติมน้ำให้เต็ม พามาดู อันนี้คือเครื่องที่เราจะหยดนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำให้ดู นี่คือระบบ เดี๋ยวค่อยมาพูดให้ฟัง อ่ามาดูระบบเปิดน้ำผมก่อน ไปโชว์นิดนึง อ่า เห็นไหมเยอะแยะมาเลย คือตัวเนี้ย ผมใส่ตัวตั้งเวลาปิดไว้นะ มันเป็น submerse ใช่ไหม ทีนี้ ผมขี้เกียจมาปิดอะสมมติว่าผมจะหยดอ่า สองชั่วโมง เอาอย่างวันนี้ผมจะหยดสองชั่วโมง ผมก็จะตั้งมันไปไว้ที่เลขยี่สิบสี่ก่อน เลขยี่สิบสี่ก็หมายถึงศูนย์นั่นแหละทีนี้ก็นับเวลาไปเลย กี่ชั่วโมง แล้วเราก็เอาตัว ไอตัวตั้งปิดมาใส่เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เอา โดนให้ไปไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ เราก็จะใส่เข้าไปเลยสองชั่วโมง อันนี้ อันนี้คือตั้งปิดนะ เห็นตัวไหมเห็นมันเขียนว่าออฟเห็นไหมแต่ถ้าไอตัวเนี้ย เราก็ตั้งเปิด สมมุติ สองชั่วโมงมันปิดใช่ไหม แล้วเราจะให้มันเปิด ให้มันหยุดไปอีก อีกสองชั่วโมง แล้วให้มันเปิดใหม่ เนี่ย เราก็เสียบ อย่างเงี้ย อ่า อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ต้องการให้มันเปิด ผมจะให้มันปิดอย่างเดียว แล้วก็เปิด ปุ๊บ เนี่ย ระบบทำงานแล้ว อันนี้อีกสองชั่วโมง มันก็จะปิด ง่ายไหม ดูรอบๆก่อน อ่า อย่างเงี้ย เปิดน้ำลงบ่ออย่างเงี้ย เราก็คำนวณว่ากี่ชั่วโมงเต็ม เราก็สั่งปิดมัน เพราะว่าผมขี้เกียจมาปิดมัน อันนี้ทำเองนะครับ ไป เดี๋ยวไปพูดถึงระบบกัน อ่า ตอนแรกเนี่ย ผมใช้ตัวเนี้ย เนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมตัดทิ้งไปแล้ว โมโห มันหยดไม่ดี เวนจูรี่หรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ตัวนี้ก็คือกองมันนะครับ ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมันจะตัด นี่พามาดูระบบ ตอนนี้เติมน้ำอยู่ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้มันเป็นสายดูด ของเครื่อง อืม เราก็เอาใส่ไปเลย นี่ แล้วก็ สาย สายตัวนี้ ตัวเนี้ยต่อเข้ากับเครื่องมันทอดได้นะ นี่หัวมัน ปุ๊บ แล้วก็ปลายมัน ตัวนี้คือปลาย ปลายสาย ก็เอามาใส่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยหัว ตรงนี้เป็นเกลียว อันนี้ผมแปลงเองนะครับ นี่ ง่ายไหม แล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบได้เลย ตัวนี้มันก็เป็นแบบ ทอดได้เหมือนกันเนี่ย เหมือนหัวลมอ่ะ นี่เรียบร้อยเปิดวาล์ว อันนี้พร้อมแล้ว ถ้าสตาร์ทเครื่องตัวนู้นก็คือ ปุ๋ยก็จะมานี้เลย อันนี้คือ submerse มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย submerse แล้วก็สายมันน้ำมันก็จะ มันก็จะออกไปนู้นแล้วเราก็มาทำตัวเนี้ยเพื่อที่จะเอา ปุ๋ยที่เราจะหยดเนี่ย ไปพร้อมกับน้ำเลย ตัวเนี้ยเมื่อก่อนผมไม่ได้ใส่มันหรอก ตอนนี้ใส่น้ำหยดมันคอยจะตัน ก็เลยต้องเอาตัวเนี้ยมาใส่ช่วยได้นะครับ แต่พอ เราหยดไปสักครั้งสองครั้งเนี่ยมันต้องทอดเอาตัวเนี้ยออกไป ออกไปล้างอะ คราวนี้มันจะไม่ค่อยตันใส่น้ำหยดเลยมันจะมาตันที่ตัวนี้แทน อ่า รอน้ำแป๊บนึง นี่ ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่อง ให้ดู นี่เปิดสวิตช์ก่อน อ่า แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็ดูดของมันเอง อันนี้ดูดมาเสร็จปุ๊บมาออกตรงนี้ แต่สายนี่มันยาวไปหน่อยเพราะว่าผมเอาไว้ฉีดยาด้วยเครื่องเนี่ย แล้วมันก็จะมาเข้ากับตัวนี้ แล้วก็ไป เปิดดูน้ำดิ อ่ามันจะเริ่มออกฟ้าๆแล้ว อันนี้คือปกติแล้ว เดี๋ยวใน ระหว่างที่รอเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า แปลงที่ที่เราหยดเนี่ยนะ มันไกลอยู่ แปดสิบเมตร อ่ะ โอ้โหวันนี้แดดร้อนมากเลยอะ ไปดูกันเลย
อืม อันนี้ไร่มันนะครับ แล้วก็อันนี้ไร่อ้อย แถวนี้ก็ส่วนมากก็จะปลูกอ้อยปลูกมัน แล้วก็มีทำ ผักบ้างอะไรบ้าง เล็กๆน้อยๆปลูกหอม ปลูกข้าวโพด เอ่อ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ปลูกหอมปลูกข้าวโพดปลูกเผือก มะเขือยาว มาเนี่ย ตอนนี้ก็เดินมาถึง ไร่มะละกอแล้ว อ่าแปลงเนี้ยผมเคยลง คลิปไปให้ดูสองรอบเลยนะ นี่นี่ต้นใหญ่มา อ่าชื่อช่องอ่ะมันเอ่อช่องว่าช่างลภ by ฟีต้าเอ ชื่อคลิป อ่ามะละกอแขกนวลสี่เดือน ห้าไร่หนึ่งพันต้นหนึ่งคลิป แล้วก็มือไหม้มะละกอ อะไรสักอย่าง มามามาพามาดู อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่นี่ไง นี่ ต้นก็สวยดีนะ แต่มันก็มีอาการย้อนหงิกบ้างอ่ะ อันนี้ผมเพิ่งฉีดยาไปได้อาทิตย์กว่าๆแล้วแหละ เนี่ย เพื่อนๆมาดู เราก็จะหยดมา กับสายน้ำหยดแบบนี้เลย อืม แต่ปัญหาที่เจอมันคอยจะตันนะ ใครมีวิธีแก้ปัญหาดีๆก็บอกได้นะครับ เป็นไง ลูกก็พอได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยดกเท่าไหร่ สี่เดือนน้อยๆสองอาทิตย์ อืมประมาณนี้ อ่า เรื่องปุ๋ยที่หยดมาเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดว่าจะใส่ฮอร์โมนมาด้วยเนี่ย ต้องดูนะครับว่า บางตัวนะฮอร์โมนบางตัวนะมันเป็นมันเป็นน้ำข้นๆนะ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราหยดมาเดี๋ยวสายน้ำหยดตรงเนี้ยมันจะตัน แล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกันอีก นี่เป็นไง พอได้ไหมครับ สี่เดือนก็อีกประมาณสองอาทิตย์ เนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยดกหรอก ยอดมันก็จะมีอาการงิกๆก้านช้ำด้วยนะ สังเกตให้ดี เป็นไวรัสหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าต้นไหนที่มันไม่เป็นนะอ่ะยังดูยังต้นนี้ดิ นี่ ใบเขียวเข้มเลย ลูกก็จะดีด้วย ติดดีเนี่ยดูยอดมันดิ ยอดนี่คือไม่เป็นไรต้นเนี่ย แล้วมันจะติดดี อืม ก็พอได้อยู่นะครับ นี่สวยงาม อ่าถ้าเป็นแนวตระกูลเชื้อรานะครับ ก็หยดได้นะครับ อ่าอย่างพึกไอตัว เมทาแล็กซิลครับ เพราะว่าเมทาเนี่ยมันค่อนข้างละลายน้ำดี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อ่าซูเปอร์เอ็กอันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำ ส่วนพวก ฮิวมิกกับพวกเล้งรากเนี่ย เอ่อก็หยดได้นะครับ แต่ผมว่าไม่ควรที่จะหยดบ่อย ดูอย่างต้นผมดิ สี่เดือนน้อยๆ ผมว่าต้นมันค่อนข้างโตไปหน่อยอ่ะ มันไม่เตี้ยนะต้นมันต้นมันสูงอ่ะ มันน่าจะเป็นที่ตัว เล้งรากกับฮิวมิกที่ผมใส่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าสูตรปุ๋ยที่ใส่เนี่ยตั้งแต่เริ่ม ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ย ผมเริ่มใส่แปดยี่สี่เลยนะ แต่นี้มัน มันแลโตพิทูพิตา นี่ ไงระบบน้ำหยด สองเซน โดยที่ ไม่ได้ใช้ระบบสปริงเกอร์ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะเข้าไร่ครับ เพราะว่าตัวผมเองผมไม่ค่อยมีเวลาหรอก เข้าไร่เนี่ย <coughs> เพราะว่าอาชีพจริงๆผมอะ เป็นเป็นช่างซ่อมแอร์ อันนี้ก็คือว่าเป็นอาชีพเสริม แต่ดูแล้ว ทำไปทำมา จะกลายเป็นอาชีพหลักแล้วหรือไงก็ไม่รู้ อืมสวยไหมเพื่อนๆดูดิ ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ ปึ๊บ พาไปดูตรงไหนอีก อืมถ้าเกิดใครมีเทคนิคดีๆยังไงก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะมือใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยปลูกเลยก็เคยปลูกมาแล้ว รุ่นสองรุ่นแล้วแหละ แต่เวลาในการที่จะดูแลมันเนี่ย ก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนกับ คนที่เขาทำไร่จริงๆนะ ครับ สังเกตต้นมันดิ มันค่อนข้างสูงมากเลย แค่มาก่อแค่สี่เดือนเองก็ยังงงอยู่ว่าทำไม มันสูงแท้ ลูกก็ติดพอได้อยู่ครับ เพิ่งฉีดเล้งเกี่ยวกับเรื่องดอกไปเมื่องวดที่แล้วนี่เอง สี่ห้าวัน น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง หรือครึ่งเดือนอะไรคงได้เก็บแล้วมั้ง นี่เป็นไง พอได้ไหมครับ อืม สวยอยู่อ่ายังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมมีเวลา ก็จะมาอัปเดต กันให้ดูอีกทีนึงว่า มะละกอ จะได้เก็บเปล่าแต่ช่วงนี้ราคาดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาดี ใครมีมะละกอตอนนี้ อ่าณวันนี้นะวันนี้วันที่ ยี่สิบกรกฎาคม รู้สึกว่าซ่องแถวสวยๆเนี่ยจะซื้อกันระดับยี่สิบบาทเลยต่อโล ถุงหนึ่งสองร้อยอ่ะ ถุงละสิบโลถุงละสองร้อย ห้าถุงหนึ่งพันเนี่ยโห ราคาค่อนข้างดีเลยครับ เพื่อนๆที่อยากจะปลูกรีบเลยนะครับ เพราะว่าผมว่ามันทำเงินให้เราได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับกดไปที่ช่องช่างลภ by ฟีต้าเเอร์ดูแปลงนี้แหละผมลงไว้ตั้งแต่ ตอนเริ่มปลูกใหม่ๆเลย ยันขัดเพศอะ ครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ